เสียงหายมันก็อยู่ที่คนทำอ่ะ เอา เอา ก็ขอเจริญพรนะเมื่อกี้ตอนต้นไม่ได้ยินต้องเอาใหม่นะจ๊ะ เนี่ยสองครั้งแล้วนะคะ สองครั้งแล้วนะคะอืม ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านในค่ำคืนนี้ ของคืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง สี่สิบแปด ท่านนะคะเตรียมสมุดปากกาคืนนี้เราจะมาภาคปฏิบัติ ในการทำน้ำแกล้ง โรคน้ำด่างหรือคลอโรฟิล สมุนไพรง่ายๆใกล้ตัว สามารถกิน ป้องกันกินแล้วร่างกายมันดีขึ้นมัน supply ทำให้ร่างกายเนี่ยจากคนที่เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียก็จะดีขึ้น นะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเรื้อรัง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเรื้อรังก็กินเป็นประจำก็จะดีขึ้นไม่ต้องเสียเงินเสียทองหนึ่งสมุนไพรต้องใช้สดๆใช้สดๆนะหนึ่งใบย่านาง ใบย่านางเขียวหรือแดงเลือกเอาสดๆสองร้อยกรัม สองรางจืดชนิดเถาเครือดอกสีม่วงสองร้อยกรัมใบ สามใบเตยหอม สดๆสองร้อยกรัม สามอย่างนะจ๊ะสี่ใบบลูเบอรี่หรือใบมนสดๆสองร้อยกรัมสี่อย่างสองสี่หกแปดแปดร้อยกรัมพอดี เมื่อล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็นำมาตำให้ละเอียดตำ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 จนละเอียดหรือว่าเกือบละเอียด หลังจากนั้นก็ใช้น้ำทั้งหมดสิบห้าลิตรเนี่ยน้ำสิบห้าลิตรนะจ๊ะต้มให้เดือดเอาใส่ไฟหน่อยแตงกวา น้ำเดือดแล้ว เมื่อน้ำเดือดเรียบร้อยเออไม่ต้องใส่แล้วเอามา เมื่อน้ำเดือดน้ำกำลังเดือดขึ้นไอน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็นำสมุนไพร จะเทลงไปในหม้อเลยค่ะใส่ลงในหม้อเลยค่ะค่อยๆเทนะคะระวังมันกระจูด ฮะ ระวังระวังระวัง อ่า น้ำสมุนไพรที่เราตำไว้นะคะ ไม่ต้องพากล้องเข้ามานะคะเดี๋ยวจะยกให้ดู นี่ ตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะแล้วก็พาไปต้มในน้ำร้อนนะคะ ก็จะได้น้ำด่างสมุนไพรหรือคลอโรฟิลหรือ น้ำแกล้งโรคนะจ๊ะ สำคัญที่สุด คือหนึ่ง ต้มน้ำทั้งหมดสิบห้าลิตรให้เดือด ต้มน้ำสิบห้าลิตรให้เดือดได้แล้วนะ เมื่อต้มน้ำสิบห้าลิตรให้เดือด เดือดเต็มที่เลยนำสมุนไพรที่เราตำให้ละเอียดถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นเลยโยมเอาน้ำที่ต้มเนี่ยไปปั่นเอาแต่ว่าต้องน้ำเย็นนะจ๊ะถ้าไม่นั้นมันก็จะ เอ่อเครื่องจะมีปัญหาต้องปั่นให้ละเอียดก่อนก็ได้ ใบย่านางสดๆสองร้อยกรัมเตยหอมสองร้อยกรัมสดๆสามใบหม่อนสองร้อยกรัมสดๆสี่รางจืดสดๆสองร้อยกรัมสี่อย่างรวมทั้งหมดแปดร้อยกรัมสดตำให้ละเอียดหรือปั่น แล้วก็นำมาใส่หม้อที่มีน้ำอยู่นะจ๊ะโยมน้ำกำลังเดือดอยู่นะคะเออ น้ำกำลังเดือดอยู่ เนี่ย เมื่อน้ำกำลังเดือดใส่เสร็จเรียบร้อยก็ดึงไฟออกทันทีเลย นะเนี่ย ดึงไฟออก แล้วก็กวนไปสักพักนะจ๊ะเนี่ยอันนี้น้ำก็เริ่มสวยนะโยมดูดู น้ำคลอโรฟิล ง่ายๆไม่ต้องซื้อเป็นขวดเป็นพัน นี่ เห็นไหมหอมไหมโยม อืมน้ำหอมมากเลยจำไว้นะโยมป๊อกโยมวันนีโยม ไอ เอส โยม เอ เอ็น ยู เอ็ม นะทั้งเก้าสิบห้านั้น นะเดี๋ยวจะทวนนั่นใหม่ ก็ขอเจริญพรที่เราท่านทั้งหลายกำลังรับชมรับฟังเพจลาดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน มาเรียนรู้การทำน้ำดื่มเพื่อป้องกันโรคร้ายสองถ้าเป็นโรคอยู่แล้วก็ทำกินได้ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีก็ดีกินปั๊บปั๊บนะจ๊ะทำได้ทั้งหมด ง่ายๆใกล้ตัว ถ้าเราไปซื้อคลอโรฟิลขวดเป็นพัน แต่เราใช้สมุนไพรที่อยู่ใกล้บ้านของท่านต้องการให้โยมมีสุขภาพดี นะทำให้แม่กินพรุ่งนี้วันแม่แล้วทำให้แม่กินเลยของขวัญวันแม่อยากให้แม่มีสุขภาพดีเช่นแม่มีปัญหาเรื่องตาก็ทำได้มีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันไขมันทำได้นะจ๊ะมีคนเป็นปัญหาเรื่องมะเร็งก็ทำน้ำด่างกินเพราะเป็นการแกล้งโรคกระตุ้นโรคให้มันรู้สึกว่าโอ้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันแล้วจึงทำน้ำด่างนี้กินนะคะอาจจะเรียกน้ำด่างน้ำแกล้งโรคหรือคลอโรฟิลก็แล้วแต่โยม นะจ๊ะทั้งร้อยเก้าท่านนะจ๊ะ อันนี้คือประโยชน์สูงสุด นะประโยชน์สูงสุดในการทำน้ำด่างกินบางคนก็มีเครื่องกลั่นก็กลั่นบางคนไม่มีเครื่องกลั่นก็ต้องทำแบบนี้นะเอาง่ายๆภูมิปัญญาง่ายๆจำได้ไม่มีอะไรกี่อย่างหนึ่ง จำหน้าโยมตีน้อย นะชมอยู่กับอาจารย์ของคุณโยมตีน้อยจดเลยร้อยสิบสี่ท่านแล้วหนึ่งใบเตยหอม ล้างให้สะอาดเลย ฟันหั่นฝอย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 สองร้อยกรัม พาไปปั่นกับน้ำนะปั่นกับน้ำ ปั่นให้ละเอียด สองใบย่านางเขียวก็ได้แดงก็ได้สดสดสองร้อยกรัม นะตีน้อยนะดีดีเอเอลอุทุมพรทุกคนเลยนวดปรับสมุฏฐานร่างกายทำได้หมอนุ่งหมอนวดหมอคลินิกฮะ
ดาหรือพี่ดาหรือเปล่า
หมอนวดหมอคลินิกแพทย์แผนไทยชาวบ้านประชาชนชาวไทยที่พูดภาษาไทยอยู่ใต้แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองทำกินทุกคนทุกบ้านเลย เป็นรองโควิดเอ้ยอดอดไอ้ไอ้ไอ้ <coughs> อย่างเนี้ยทำกินไปเลยมีปัญหาเรื่องปอดมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้มีปัญหาเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าโรคพุ่มพวงมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับโรคร้ายนะโยมทำกินมาเลยไม่ต้องกลัวนะสุดยอดอาตมารับประกัน อ่าเนี่ย จำได้แล้วใช่ไหม น้ำสิบห้าลิตรต้มให้เดือดเลยเดือดคลัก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 นะ หลังจากนั้นเมื่อเดือดเต็มที่ ก็เอาน้ำสมุนไพรที่เราปั่นไว้มาใส่ดึงไฟออกนะจ๊ะเนี่ย เราก็จะได้ได้น้ำดื่ม เนี่ย แบบเข้มข้น เขาเรียกว่าน้ำแกล้งโรคน้ำด่างน้ำคลอโรฟิล วิธีการวิธีการกิน โยมจะกินแบบไหนก็กินไปเลยห้ามใส่จมูกกับใส่หูใส่ปากอย่างเดียว นะกินวันละกี่ลิตรสองลิตรสามลิตรก่อนเรื่องของโยมกินได้ค่ะไม่เป็นอันตราย นะ ฮะ
เบาหวานได้ไหม
เบาหวานก็ใช้ได้โยมจัดไปทั้งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบท่านนะคะเบาหวานก็กินไป นะแต่ถ้าไตเนี่ยต้องกินยาล้างไต นะแต่มันเป็นน้ำด่างมันก็จะช่วยฟื้นฟูหมวกกลวยไตไตได้อย่างดีเป็นแผลเป็นอะไรได้ทั้งหมดเลยน้ำด่างนี่นะคะกินน้ำด่างเวลาเราหิวน้ำเราก็ไปน้ำด่าง เวลาเราต้มมาเลยหม้อนึงเนี่ยต้มไว้ใส่ตู้เย็นก็ได้แต่เวลาจะกินเอาออกมาหาเย็นก่อนนะ ทำทีหนึ่งเยอะๆเนี่ยสิบห้าลิตรมันก็ได้สิบห้าขวดใส่ขวดละลิตรไว้ให้ลูกกินหลานกินเหลนกินโหลนกินนะปู่ย่าตายายกินวันนี้พรุ่งนี้ทำให้พ่อให้แม่ของขวัญวันแม่ นะแม่นี้มีบุญคุณเนี่ยเราก็ทำ น้ำดื่ม น้ำด่าง เราไม่ต้องซื้อเครื่องกลั่นเป็นหมื่นเป็นแสนแต่เรามีหม้อสแตนเลส เรามีใบเตยหอมเรามีใบย่านาง เรามีใบหม่อนและเรามีใบรางจืดสี่อย่างนี้รวมทั้งหมด นะรวมทั้งหมด อย่างละสองร้อยกรัมสดๆทวนนะ คืนนี้ตอนที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดว่าด้วยน้ำ ด่างสมุนไพรปราบโรคร้ายชะงักนักแลทั้งสองร้อยท่านนะคะในค่ำคืนนี้ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่จำได้ไหมทุกคน โยมสมัยจำได้นะจำเรียงจำได้นะคะทุกคนทั้งหมดเลยจำได้ไหมทวนอะไรมีอะไรบ้าง ทวนให้ฟังหน่อยที่ที่อยู่ทางบ้านทวนทวนหน่อยที่คะมีอะไรบ้าง
ใบยะนาง
ทางบ้านค่ะนี่อยู่ทางวัดไม่ต้องทวนนะ เออ เนี่ยอย่าให้ดูในหม้อก็ลำบากนะจ๊ะเดี๋ยวเนี่ยให้ดูน้ำก่อน หอมนะคะไม่ใช่หอมธรรมดานะเนี่ยเนี่ย หอมหอม นะ
ใบหม่อนค่ะตอบมาแล้วค่ะ
ใบหมอนเก่งมากเลยยังอีก
ใบเตย ใบเตยค่ะมาแล้วค่ะ
ใบเตยมีได้อีก
ใบรางจืดค่ะ
ใบดังจืดมีได้ตอบไหมอย่าตอบทีละอย่างตอบทีเดียวมาต้องสี่อย่างเลย
อีกใบหนึ่งค่ะ
อีกใบหนึ่งจำได้นะ
ใบย่านาง
ใบย่านางขอบคุณนะคะเกวลิน เค เอ เอ็น จะเดินพรอ่านไม่ถูกหนูพิมพ์ภาษาไทยด้วยอาจารย์ตอบภาษาอังกฤษ
การสมิธ
อ่านะทั้งสองร้อยท่านเลย อนุญาตให้แชร์ให้คนอื่น ไม่ต้องลงทุนก็คือมีวิธีอีกวิธีนึงก็คือปั่น ปั่นทุกอย่างเลย แต่ว่าจำกัดน้ำ สิบห้าลิตร เพราะว่าเราทำไม่จะทำและกินวันเดียว นะถ้าในบ้านหลายคนเราก็ทำสองสามหม้อก็ได้ทำทีหนึ่งก็ไม่ต้องซื้ออะไรโยมของมันมีพร้อมเอาย้ำมาต้องเอาสดสด เอาสดสดทำกินเลยหลังจากฉีด วัคซีนมาแล้วแล้วร่างกายมันมีรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันอ่อนล้า ปอดไม่ดี และมัน <coughs> ไอเม็ดขึ้นเม็ดพื้นเม็ดแดงสารพัดน้ำด่างนะคะนี่เขาเรียกน้ำด่าง น้ำด่างสมุนไพรน้ำแกล้งโรคหรือคลอโรฟิลคลอโรฟิลนะจ๊ะ เอาละในพรุ่งนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะเราก็จะมาพบทุกวันพระ วันพระพบกับธรรมะวันพระกับพระมหาวันชัยหนึ่งทุ่มพรุ่งนี้เราจะพูดถึงมะพร้าว ชีวิตของเราเปรียบกับมะพร้าวนะจ๊ะว่าอย่างไรเปลือกนอกกะลาใยเนื้อในน้ำชีวิตคนเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นจำได้ทุกคนนะคะใครจำได้ยกมือที โอเคยกมาแล้วนะคะหน้ามืดด้วยนี่เห็นไฟสองหน้า มือถือไม้ไฟสองหน้าแต่นี่มือถือช้อน นะจ๊ะ อืมหอม ก็อันนี้คือประโยชน์ ที่จะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและประชาชนชาวไทยทุกคน ดูแลกายดูแลใจ ไปด้วยกันนะดูแลกายดูแลใจไปด้วยกันด้วยการใช้สมุนไพรไทยในครัวเรือน
รางจืดเถาหรือรางจืดต้นคะอาจารย์
รางจืดชนิดเถาเครือดอกสีม่วงนะคะอ่า
พี่อารีตอบครบเลยค่ะ
ตอบครบอารีเพชรนะคะอยู่ภูเก็ตอยู่ไหนอะอยู่ภูเก็ตนะคะ
ใช่อารีเพชรค่ะนะคะ
อ่านี่คือ วัตถุประสงค์ในการทำไลฟ์สดของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตำรับหลวงปู่เนี่ย เราต้องการให้ชาวบ้านที่เป็นแฟนคลับแฟนเพจหรือเข้ามาชมสดอยู่ก็ดีไลฟ์สดย้อนกลับมาดูหลังก็ดีให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นการสร้างบุญอาตมาก็อยากได้บุญนะโยม ถ้าโยมอยากได้บุญโยมก็ทำให้คนในครอบครัวกินแนะนำคนอื่นกินนะจะทำ แต่ต้องทำอย่างนี้ถ้ามีเครื่องกลั่นก็โยมก็กลั่นไปมันก็จะเป็นน้ำใสนะถ้าไม่มีเครื่องกลั่นมันก็จะออกเป็นน้ำสีเขียวเนี่ยน้ำคลอโรฟิล นะ เอาแล้วก็ทุกคนจำได้แล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำไลฟ์สดนี้จะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและแก่ประชาชนคนที่สนใจคนที่มีวาสนาต่อกันในการดูแลสุขภาพ การใช้สมุนไพรครัวไทยครัวโลกกินอาหารกินน้ำให้เป็นยากินยาคือน้ำน้ำที่เราทำธรรมดาเราก็กินน้ำปกติก็ไม่มีใครว่าอะไรนะคะก็กินได้แต่เปลี่ยนคอลเลคชันใหม่เปลี่ยน ในการ ทำน้ำดื่ม โดยการทำเป็นคลอโรฟิลหรือทำเป็นน้ำด่างง่ายๆนะคะแต่ว่าถ้าเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนจะกินก็ต้องเอาออกมาตั้งให้หายเย็นก่อน ไม่แนะนำให้กินตอนเย็นที่ออกจากตู้เย็นนะคะ โยมอยากกินวันละกี่ลิตรก็ไม่เป็นไรนะคะกินได้นะคะ มีข้อห้ามค่ะก็คือห้ามกินตอนร้อน นะคะแล้วก็คนที่ มีท้องเนี่ยไม่แนะนำให้กินนะจ๊ะหลวงปู่ท่านก็จะย้ำว่าคนมีท้องห้ามกินนะคะ คนที่มีครรภ์ครรภ์ที่เกาอย่างนี้กินได้นะคะครรภ์ที่เกาอย่างนี้แต่คนที่มีครรภ์ตั้งท้องเนี่ยห้ามกินก่อนนะคะ คลอดแล้วก็กินได้จะช่วยขับน้ำขับปลาดีนะคะ เออเขาถามว่าไงคะ
รางจืดมีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
รางจืดมีตัวอย่างให้ดูไหมรางจืดโยมก็ search ใน Google รางจืดใบสดๆดอกสีเขียวเป็นเถาเครือนะจ๊ะเป็นเถาเครือ เออ นะขอบคุณนะคะตั้งสองร้อยคนช่วยแชร์ให้ได้ครบสองร้อยคนนะจ๊ะอืม นี่ใบรางจืด นี่ ใบรางจืดนะคะนี่ใบ รางจืด นี่ใบรางจืดเห็นไหมโยม เห็นแล้วนะคะใบรางจืดนี่ นะใบรางจืดใบรางจืดใบหม่อนใบย่านางแล้วก็
ใช่
ใบเตยรู้จักนะคะโอเคขอบคุณมากนะตอนนี้แฟนเพจเดินทางมาไกลนะคะมาถึงคนนะขอบคุณนะคะเออ ขอบคุณนะคะก็ จบรายการในค่ำคืนนี้อย่าลืม กลับไปทำน้ำกัดน้ำแกล้งโรคน้ำด่างน้ำคลอโรฟิล หรือแล้วแต่โยมนะจ๊ะแต่ไม่เติมรสเติมกลิ่นแล้ว ไม่ใส่น้ำตาลทรายไม่ใส่อะไรแต่ใส่ใจ ใส่ใจเข้าไปด้วยเวลาทำนะคะขอบคุณมากโอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังเพจล่าสดทั้งสองร้อยกว่าคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจ็บป่วยคราวใดอย่าลืมใช้ยาสมุนไพรในครัวไทยครัวโลกนะคะดูแลลูกหลานดูแลตัวท่านให้มีความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้ วันพระกับธรรมะนะจ๊ะหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเราจะพูดถึงข้อธรรมะในการดำเนินชีวิต นะจ๊ะพรุ่งนี้วันแม่อย่าลืมทำคลอโรฟิลทำน้ำด่าง ทำน้ำแกล้งโรคแกล้ง ให้แม่กินนะคะสุขภาพเป็นการให้อายุที่ยืน นะทำกินได้ทุกเพศทุกวัยยกเว้นคนที่ไม่กินกินไม่ได้เพราะว่าไม่กินขอบคุณเจริญพรจ้ะ